ร้านผุดไอเดียให้ไรเดอร์เต้นก่อนเข้าร้านถูกใจรับอาหารฟรีคนสุดท้ายพีคมากชาวเน็ตฮาสนั่นขำค้างทั้งโซเชียล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอย่างมาก เมื่อผู้ใช้ TikTok @ikpiktis ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ได้โพสต์คลิปชวนอมยิ้ม หลังผุดไอเดียนำป้ายมาติดมีข้อความ โดยเสนอให้ไรเดอร์เต้นก่อนเข้าร้าน ถ้าถูกใจรับอาหารไปฟรีๆ บอกเลยงานนี้คนสุดท้ายพีคมาก โดยทางร้านได้เขียนข้อความว่า ถึงพี่ไรเดอร์เต้นน่ารักๆเข้าร้านถ้าถูกใจพวกเรา รับเส้นหมี่ไก่ฉีกฟรี ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าไรเดอร์แต่ละคนพอเข้าร้านก็เต้นตามสไตล์ที่ตัวเองถนัด ใส่เอวโยกย้ายไปมาคนไหนถูกใจก็ได้รับของฟรีถึงมือไปเลย แต่ความพีคอยู่ที่คนสุดท้าย ไรเดอร์คนนี้เต้นด้วยท่าแปลกใหม่สุดๆทำเอาถูกใจเจ้าของร้านอย่างมาก และไม่พลาดรับของจากร้านไปฟรีเลยทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก หลายคนเห็นแล้วต่างชื่นชมในความแปลกใหม่ของร้าน แต่ก็ขำไม่ได้จริงๆ